ใต้แป้น Story ใน NBA นะครับ ถ้าอยากทำทีมให้ประสบความสำเร็จเนี่ย ทีมทีมหนึ่งเนี่ยต้องประกอบด้วยองค์ประกอบหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่มากความสามารถ ต้องมีผู้เล่นที่ดีทุกตำแหน่ง แล้วก็ทีมทีมนั้นเนี่ยต้องมีเคมีที่เข้ากัน มีบุคลิกที่เข้ากัน มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ ซึ่งไอ้คำว่าเคมีเนี่ยมันต้องใช้เวลาปลูกใช้เวลาสร้าง แต่ว่ามาหาทีมหรือว่าโค้ชทีมอย่าง Golden State Warriors ที่รวมเหล่าดาราไว้ด้วยกัน ซึ่งในช่วงเริ่มต้นเนี่ย ช่วงที่เขาประสบช่วงแรกเนี่ย เขาสามารถมีเคมีในทีมที่ดี แต่ว่าเคยสังเกตไหมครับ เมื่อ Draymond Green มีปัญหาเมื่อไหร่ Golden State Warriors จะไม่ประสบความสำเร็จ สื่อนะครับ สื่อหรือคอลัมนิสต์เนี่ยไม่ใช่ผมนะครับ เขาได้บอกว่า Draymond Green คือผู้เล่นที่ toxic หนึ่งคนในลีก เขาได้รวมวีรกรรม toxic ของ Draymond Green มาไว้ในคอลัมน์นี้แล้ว ในบทความนี้จะมีเรื่องอะไรที่ Draymond Green ทำ toxic ไว้บ้าง มาดูกันนะครับ เริ่มกันที่คนแรกนะครับ ที่โดน toxic จาก Draymond Green ไปเนี่ย นั่นคือ kevindurant นะครับ kevindurant ตั้งแต่ย้ายจากโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์มาอยู่ Golden State Warriors เขาเป็นหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นของทีมเลยก็ว่าได้ เขาเป็นนักล่าสกอร์ เป็นคนที่ทำแต้มได้ครบทุกระยะ ต้องบอกว่าใน 2 แชมป์ที่ Golden State Warriors มี kevindurant เนี่ย นี่คือโค้ชทีมนะครับ ณ เวลานั้นไม่มีใครสู้ได้เลบรอนเจมส์ที่คลีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ย เมื่อเจอ KD ผสมเคอร์รี่ ผสมเคทอมสัน ผสม Draymond Green เข้าไปเนี่ยเลบรอนเจมส์เนี่ยสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ kevindurant เนี่ยมีการยิงช็อตใหญ่หลายต่อหลายช็อตในรอบ final มีลูกที่น่าจดจำมากมายนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย KD สามารถคว้า Final MVP ได้ 2 สมัย พา Golden State Warriors ได้แชมป์2สมัยนะครับ ทีมเนี่ยมันก็ดูจะลงล็อกกันนะครับ เกมแรกเนี่ยที่มันเป็นรอยบาดหมางกันระหว่าง KD กับ Draymond Green นะครับ เกิดในเดือนพฤศจิกายนในปี 2018 เกมนั้นเนี่ย Golden State Warriors เจอกับลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์นะครับ จังหวะที่มีปัญหาเนี่ย Draymond Green rebound บอลมาได้ kevindurant ที่เป็นเหมือนมือหนึ่งของทีมณเวลานั้น Draymond Green ไม่ยอมส่งลูกให้ kevindurant ทำท่าเรียกบอลก็ยังไม่ได้บอลนะครับ สุดท้ายแล้ว Draymond Green เนี่ยลากบอลไปจนเสีย turnover นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอหมดเวลาเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็มีปากมีเสียงมีการเถียงกันว่าเฮ้ยทำไมไม่ส่งให้ฉันว่านู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้า locker room พอจบเกมเนี่ยได้มีข่าวจากใน locker room นะครับบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเถียงกันอย่างหนักทะเลาะกันอย่างหนักใน locker room เนี่ยเป็นเรื่องเผ็ดร้อนมากๆ Draymond Green เนี่ยก็จวก KD แล้วก็ถามถึงความทุ่มเทของ KD ที่มีต่อ Golden State Warriors นะครับ แม้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยจะทำตัวเหมือนปกติเหมือนไม่มีการทะเลาะกัน แต่ระหว่างฤดูกาลพวกเขาทั้งคู่ก็มีปากมีเสียงกันตลอด สุดท้ายแล้วนะครับความสัมพันธ์เนี่ยมันดูจะไปต่อไม่ได้ และในช่วงในปี 2019 เนี่ย kevindurant เนี่ยมีโอกาสย้ายทีม เขาเนี่ยถูกประโคมข่าวว่าเขากำลังหาทีมใหม่นะครับ ซึ่งภายหลังนะครับมีสื่อวงในได้บอกว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยคนใน locker room บอกว่าบรรยากาศของ Golden State Warriors ตั้งแต่ Draymond Green ทะเลาะกับ KD ใน locker room บรรยากาศตึงเครียดมากๆ บรรยากาศนี้มันไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ สุดท้ายแล้วหลังจากปี 2019 พวกเขาไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้ kevindurant เกิดอาการบาดเจ็บ และเขาก็ทนอยู่ต่อกับ Golden State Warriors ไม่ไหว เขาย้ายไปอยู่บรุกลินเน็ตนะครับ นี่คือเหยื่อรายแรกที่มีปากมีเสียงกับ Draymond Green จนต้องกระเด็นออกจากทีมไปนะครับ คนต่อมาเนี่ยนั่นคือ jordanPoole นะครับ หรือว่าคนไทยเนี่ยอาจจะเรียกไมเคิลจอร์แดนพูนะ jordanPoole เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในเด็กปั้นของสโมสรเลยก็ว่าได้ จากผู้เล่น G League ในช่วงที่เวลาที่ Golden State Warriors ไม่มีใครเนี่ยเขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่โดดเด่น และก็ในแชมป์สมัยล่าสุด เขาเป็นส่วนสำคัญของทีม เขามี 3 แต้มทีเด็ด เขายิงลูกใหญ่ กลายเป็นผู้เล่น big shot และก็หลังจากนั้นเนี่ยjordanPoole ก็ได้สัญญาก้อนโตก่อนหน้า Draymond Green นะครับ ช่วงเวลานั้นเนี่ยข่าวเนี่ยก็ประโคมข่าวว่าเฮ้ยทีมเนี่ยจะเลือกใครระหว่าง jordanPoole กับ Draymond Green ซึ่งเมื่อทีมต่อสัญญากับ jordanPoole ไปเนี่ยหลายต่อหลายคนก็คิดว่าน่าจะเป็นปีสุดท้ายของ Draymond Green ที่จะได้อยู่กับ Golden State Warriors สุดท้ายนะครับก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนใน NBA เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าในระหว่างการฝึกซ้อมเนี่ย Draymond Green กับjordanPoole เนี่ยได้มีการเถียงกันจะตลอด เถียงกันอย่างเผ็ดร้อนนะครับ เพื่อนห้ามก็แล้วสตาฟห้ามก็แล้วก็ไม่ฟังนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็น Draymond Green ระงับอารมณ์ไม่อยู่ เดินไปฮุกขวาเข้าเต็มๆกกหูjordanPoole หลับกลางอากาศนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน NBA ไม่ว่าผู้เล่นจะทะเลาะกันแบบไหนก็ตาม แต่ในสนามซ้อมผู้เล่นต่อยกัน แล้วมีคลิปหลุดออกมา มันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติ NBA นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนจะไม่ลงรอยกัน การเล่นในสนามก็ดูจะเคมีไม่เข้ากัน แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีหลายต่อหลายครั้งที่jordanPoole เนี่ยไม่ส่งบอลเล่นฝืนเล่นผิดจังหวะ โดน Draymond Green โดนเคอร์รี่ไม่พอใจหลายต่อหลายครั้งนะครับ ระหว่างฤดูกาลเนี่ยทั้งคู่ก็เหมือนประคับประคองกัน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากจบฤดูกาล Golden State Warriors ไม่ประสบความสำเร็จ สตีฟเคอร์ให้สัมภาษณ์ว่าหมัดขวาหมัดนั้นของ Draymond Green เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เคมีในทีมเนี่ยมันไม่ได้จริงๆ เมื่อเคมีไม่ได้พวกเขาไม่ประสบความสำเร็จเป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวัง ต้องบอกว่า Draymond Green เนี่ยก็ออกมายอมรับแบบสุภาพบุรุษว่าเขาได้ทำผิดจริงๆ เขาได้ทำผิดต่อน้อง หมัดนั้นไม่ควรจะเกิดขึ้น เขาไม่ควรใช้ความรุนแรง นี่คือหนึ่งเหตุการณ์ที่ลามปามไปถึงขั้นทำร้ายร่างกายนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย jordanPoole เนี่ยก็ไม่สามารถอยู่กับ Golden State Warriors ต่อได้ เขาถูกเทรดกระเด็นไปอยู่กับวอชิงตันวิซาร์ดนะครับ ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือคริสพอลนะครับ ต้องบอกว่า Draymond Green เนี่ยปะทะกับคริสพอลมาตลอดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา เขาต่อสู้กันมาตั้งแต่สมัยลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ต่อสู้กันมาตั้งแต่สมัยฮิวสตันล็อกเก็ตเขามองว่าทั้งคู่เนี่ยโอ้โหมีวีรกรรมหนักๆในช่วงล็อกเก็ตเนี่ยก็แทบจะวางมวยกันก็เคยมีมาแล้วเขามองว่าในวันที่คริสพอลย้ายเข้ามา Draymond Green ได้ไปออกรายการพอดแคสต์นะครับ แล้วก็ยืนยันคำพูดเดิมนะครับเขาบอกว่ายังไงเนี่ยเขาก็ไม่ชอบขี้หน้าคริสพอลอยู่ดีแล้ววันนี้ก็ยังรู้สึกแบบเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนความรู้สึกยังเกลียดเหมือนเดิมนะครับซึ่งคอลัมนิสต์เนี่ยก็บอกว่าแล้วจะพูดทำไมพูดไปไม่ได้มีอะไรให้ดีขึ้นพูดไปว่าคุณไม่ชอบคริสพอลเรื่องแบบนี้น่าจะทำให้เคมีในทีมเนี่ยมันแย่ลงไปอีกเขามองว่าเขาอยากจับตามองกรณีคริสพอลกับ Draymond Green ให้ดีถ้าเคยพูดออกสื่อแบบนี้แล้ววันหนึ่งมีเรื่องบาดหมางกันไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคริสพอลกับ Draymond Green เนี่ยจะจบลงตรงไหนเดี๋ยวเราต้องมาตามดูกันนะครับ อีกหนึ่งกรณีเนี่ยนั่นคือเด็กดาวรุ่งอย่างโจนาธานคูมิงกา Draymond Green ก็เคยหลุดปากพูดนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีความสนิทสนมกับเด็กคนนี้เท่าไหร่โจนาธานคูมิงกานี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่มีอนาคตของ Golden State Warriors เขาสูง6ฟุต8หนัก210ปอนด์เป็นผู้เล่นทรงดีเลยเล่นเกมลุกได้เล่นเกมรับได้เล่นวงในได้ และก็คอลัมนิสต์บอกว่า ผู้เล่นอย่างโจนาธานคูมิงกาเนี่ยต้องการความช่วยเหลือจาก Draymond Green ต้องการผู้เล่นรุ่นใหญ่คอยบอกคอยแนะนำน่าจะทำให้เด็กดาวรุ่งคนนี้ไปในทิศทางที่ดีแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็น Draymond Green เนี่ยกลับมาบอกว่าผู้เล่นคนนี้ยังไม่ดีพอและเขาก็ไม่ได้รู้จักเคมคูมิงกาแบบสนิทสนมดีเท่าที่ควรเขาก็บอกว่าเรื่องแบบนี้ก็ไม่น่าเอาออกมาพูดเช่นกันเพราะพูดไปก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นแล้วกลับกลายเป็นว่านี่มันจะเป็นเหมือนเรื่องบาดหมางหรือเรื่องดราม่าเล็กๆระหว่าง Draymond Green กับคูมิงกาและเขาก็เฝ้าดูว่าถ้าคูมิงกาอยู่ต่อไม่ได้อีกคนนึงเนี่ยโดนพิษของ Draymond Green ออกไปเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสงสารเช่นกันนะครับนี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่มากความสามารถทั้งเกมรับแล้วก็เกมลุกเล่นเกมรับดีเกมลุกดีแต่4กรณีที่ยกมาเขาก็เป็นภัยต่อทีมเช่นกันคุณคิดว่าผู้เล่นแบบ Draymond Green เนี่ยยังสำคัญกับทีม Golden State Warriors อยู่ไหมแล้วการกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณรับมันได้หรือเปล่า คอมเมนต์มานะครับ